นี่บุกตั้งแต่เปิดประตู
ว้าวถึงแล้วนี่เลยกับแบบภูเขาเลยโอ้โห ธรรมชาติ ล้อมด้วยภูเขานะครับ สวยงามเพิ่งถึงเลย ประมาณเที่ยงครึ่งแบบ นี่แดดร้อนๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนยางนะครับทุกโอ้โห ทุกคนก็มา เช็คอินกันนะครับทุกคนดูข้างในโอ้โห สวยงามนะครับดู นี่ ไป นี่บอม นี่แล้วก็รอบๆเข้าข้างในเข้าประตูเมื่อกี้นะครับทุกคนดู
มาเปิดเมนูกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ร้อนๆนะครับทุกคนต้องดับด้วยความเย็นกับเครื่องดื่มนะครับทุกคนนี่
วู้
นี่โอ้โห โอ้โห นี่ เรียบร้อย